他穿白色的连衣裙，看起来很漂亮。เขาใส่ชุดเดรสสีขาวแล้วดูสวยมาก
大家好，我叫刘勋玉，我的小名叫พัด，我在อมก๋อยวิทยาคม学校高中二年级的学生。他穿绿色的西服，他很帅。เขาใส่เสื้อสูทสีเขียวเขาหล่อมาก谢谢啊。
他穿黑色的 T 恤，เขาใส่เสื้อยืดสีดำ
大家好，我叫赵雅涵，泰文名字叫詹吉拉黑扎拉森。这个是李凯灿，他名字是黑山。他穿白色的制服和穿灰色的帽衣。读一遍，他穿白色的制服和穿灰色的帽衣。แปลว่า เขาใส่ชุดเครื่องแบบสีขาว และใส่ชุดไหมพรมสีเทา 谢谢大家。
他是เฉินเจ๋อหยวน เฉินเจ๋อหยวน穿白色的 T 恤 เฉินเจ๋อหยวนใส่เสื้อยืดสีขาว
你好，我叫สุนันทา ใสส่องใจ。这是โซจองอวาน，他穿黄色的制服，他很帅。เขาใส่ชุดเครื่องแบบสีเหลือง เขาหล่อมาก 谢谢。
他是丽莎，他穿黄色的毛衣。เขาใส่เสื้อไหมพรมสีเหลือง
你好，我叫จารุภา ทวงมณฑล 这是พิมพ์ กรกนก 他穿粉红色的连衣裙，他很可爱。เขาใส่ชุดเดรสสีชมพู เขาน่ารักมาก 谢谢。
好，我叫นภัสบุษราผ่องไพ他是ไทบัส他穿黑色的西装他很帅 แปลว่าเขาใส่เสื้อสูทสีดำ 谢谢。
大家好，我叫ปานรัตน์ นำสม เฉิงอี้穿白色的 T 恤，他很有气质。เฉิงอี้ใส่เสื้อยืดสีขาว เขามีออร่ามาก 谢谢。
你好，我叫ปิยวัน คุณรัน，他的指名叫杰米奈，他穿红色的全长的是一个眼中的男病人。สวัสดี ฉันชื่อปิยวัฒน์ คุยรัน ชื่อของเขาคือเจมินาย เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีดำ เขาเป็นหนุ่มหล่อ 谢谢。
你好，我叫รุ่งตะวันสุริยบุภา 这是มิออนแอตลาส他穿黑色的连帽卫衣 เขาใส่เสื้อฮู้ดสีดำ。
你好，我叫ลิสา พันลบสิริ 这是陈泽元，他穿白色的衬衫，他系黑色的领带，他很帅。เขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีขาว เขาผูกเนคไทสีดำ เขาหล่อมาก 谢谢。
你好，我叫สุภพรสมรส他穿天蓝色的裙子，他很可爱。เขาใส่กระโปรงสีฟ้า เขาน่ารักมาก 谢谢。
大家好，我叫สิริวิมลสร้อยฟ้า 这是ตะวันฉาย他穿黑色的 T 恤，他很可爱。เขาใส่เสื้อยืดสีดำ เขาน่ารักมาก 谢谢。
你好，我叫高月山，我的小名叫ดาด้า วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำดาราที่ชื่นชอบค่ะ 这是香香，香香穿白色的连衣裙，她很可爱。เซียงเซียงใส่ชุดเดรสสีขาว เขาน่ารักมากๆค่ะ
你好，我叫สุพิศรา นิรมัยประเสริฐ 这是ฮันโซฮี穿黑色的连衣裙，很可爱。ฮันโซฮีใส่ชุดเดรสสีดำน่ารักมาก 谢谢。
你好，我叫ออนเปียใจตา 这是วี他穿灰色的连帽卫衣，他很可爱。เขาใส่เสื้อฮู้ดสีเทา เขาน่ารักมาก
好，我叫สุภนแสงโมทนา 这是白ชิลริ他穿灰色的西服，他很帅。เขาใส่เสื้อสูทสีเทา เขาหล่อมาก 谢谢。
他是拉布扬子，他穿黄色的连衣裙，เขาใส่ชุดเดรสสีเหลือง 谢谢。
你好，我叫วาสนาถนอมคีรี 这是พร้อมราชภัฏวรสาร戴黑色的帽子，他很帅和我喜欢他。พร้อมราชภัฏวรสารใส่หมวกสีดำ เขาหล่อมากและฉันชอบเขา 谢谢。
大家好，我叫杰奈娜，这是朱子欣，她穿白色的 T 恤，เขาใส่เสื้อยืดสีขาว
迪丽热巴穿棕色的毛衣。迪丽热巴ใส่เสื้อไหมกลมสีน้ำตาล
大家好，我叫วิรดา อำรุสาคร 这是เก๋ไก๋ 他穿粉红色的吊带背心，很可爱。เขาใส่ชุดสายเดี่ยวสีชมพู เขาน่ารักมาก 谢谢。
大家好，我叫王慧芬，我的小名叫พลอย วันนี้นะคะก็จะมาอ่านว่า เจ้าลู่ซือนะคะ ใส่ชุดอะไรแล้วก็ใส่สีอะไรค่ะ เจ้าลู่ซือ穿红色的汉服，他很可爱ค่ะ เจ้าลู่ซือนะคะ ก็ใส่ชุดฮั่นฝูค่ะ สีแดง แล้วเขาก็น่ารักมากค่ะ
大家好，我叫林秀莹，小名叫เหมย วันนี้นะคะ หนูจะมาพูดว่าเบลล่าใส่ชุดอะไร แล้วก็ใส่เสื้อสีอะไรเป็นภาษาจีนค่ะ เบลล่า穿红色的连衣裙，看上去很迷人，非常可爱。เบลล่าใส่เสื้อเดรสสีชมพู มีเสน่ห์น่ารักมากๆ ขอบคุณค่ะ
大家好，我叫杨雨嫣。นี่นะคะเป็นภาพของฮีซึงค่ะ ฮีซึง穿黑色的连帽卫衣 ฮีซึงใส่เสื้อฮู้ดสีดำค่ะ
ชาอึนอู穿黑色的连帽卫衣 ชาอึนอูใส่เสื้อฮู้ดสีดำ
大家好，我叫卢旭瑶。วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำชุดของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเป็นภาษาจีนนะคะ他穿天蓝色的连衣裙，他很漂亮 แปลว่า เขาใส่ชุดเดรสสีฟ้า เขาสวยมาก ขอบคุณค่ะ
大家好，我叫张锦梅，我的小名叫เก๋ วันนี้นะคะเราก็จะมาบรรยายการแต่งกายของบุคคลที่เราสนใจค่ะ นั่นก็คือคุณดิวจิราวัฒน์ ดิว穿棕色的夹克，他非常帅 ดิวใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำตาลค่ะ เขาหล่อมาก 谢谢。
大家好，我叫ไพจิตรา ไพรพรากูล 这是周依然，周依然穿白色的衬衫，她很可爱。谢谢。
ชิวเหอหนัน穿红色的 T 恤 ชิวเหอหนันใส่เสื้อยืดสีแดง。